ไหวพี่ผมค้ำเอวไว้
แป๊บนึงนะ หึ พี่เปิดไลฟ์แล้วเหรอ เปิด เปิดไลฟ์แล้วเหรอ อ๋อ โอเค ของโน delay ได้ค่ะ
แมนนวล เราไว้
อ๋อ ถ้าน้องอยู่ใกล้ประมาณนี้จะได้ยินเสียงชัด อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งาน fitting นะคะ ของซีรีส์เรื่อง ได้ยินไหมพี่ หรือต้องพูดกว่า หรือต้องพูดดังกว่านี้ไหม ได้ เดี๋ยวต้องให้น้องพูด